สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญพระครูคุณภิรมย์นะครับ วัดตาลเรียง พ.ศ. 2511 นะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะ เนี่ยฮะสวยเดิมสภาพสวยแชมป์นะครับ ไม่ผ่านการห้อยบูชานะครับ หรือสภาพไม่ผ่านการใช้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ สวยดูง่ายนะครับ เนี่ยฮะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอ หรือดูตามคำอธิบายติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติม ก่อนตัดสินใจนะครับ เงินท่านแท้พระต้องแท้และต้องได้ของ ช่วงนี้มิจฉาชีพก็เยอะมาก ทุกคนต้องระวังนะครับ ค้าขายลำบากนิดนึง แต่ทางร้านเราถ้าลูกค้าสบายใจยังไงก็ บอกได้จัดการให้นะครับ ขอบคุณมากครับ